นี่ก็เป็นสมาชิกใหม่ของโครงการ Face Off by ดร.เซปิงนะคะ อายุ 51 อ่ะ เบื่อจังเลยอ่ะ เลข 5 เลข 6 เนี่ย เมื่อไหร่นะคนจะได้รู้มีความเข้าใจสักทีนะคะว่าทำ Face Off ย้อนวัยเนี่ย ไม่จำเป็นต้องแก่ขนาดพี่บีคนนี้นะคะ ก็ต้องมาดูกันนะคะว่าผ่านไปแค่ 2 อาทิตย์ค่ะ เป็นแบบนี้แล้วค่ะ ใช่ไหมคะพี่บี
ใช่ค่ะ
ดีใจไหมอ่ะโหนี่สวยแบบดารารุ่นเก่าอ่ะ
ดีใจค่ะ
พี่บีหนีสามีมาทำจริงไหมคะ
ค่ะ จริงค่ะ
ลูกหาข้อมูลให้ แล้วลูกก็ยังช่วยให้เงินคุณแม่มาทำด้วย
ค่ะ
จริงไหมคะ
จริงค่ะ
confirm ไหมคะว่าทำ Face Off กับการร้อยไหมเนี่ย ร้อยไหมเจ็บ แต่ Face Off ไม่เจ็บ confirm ไหมคะ
เจ็บ confirm ไม่เจ็บ
เรื่องจริงใช่ไหมบวม 10% เรื่องจริงใช่ไหม
ใช่จริง ค่ะ เรื่องจริงค่ะ
ไม่เจ็บนะคะบวม
ค่ะ
10% พี่บีช้ำไหมคะ
อืม นิดหน่อย ไม่ได้แบบมองแทบไม่เห็นเลย ไม่รู้เลย
มองแทบไม่เห็นเลยนะคะเป็นจุดเล็กๆเอง
ค่ะ
มาโชว์แผลกันหน่อยเร็ว แผล 2 อาทิตย์นะคะ ขอดูข้างนี้ด้วยค่ะ ขอดูข้างนี้ด้วยค่ะ เป็นไงคะ มีแค่นี้เองนะคะ โอ้ย บางคนนะเปิดให้ดูขนาดนี้แล้วก็ยังต้องถามอีกนะคะว่าแผลหลังผ่าตัดอยู่ตรงไหน ก็หน้าใบหูนี่เลยค่ะ สวยขนาดนี้ ทำเสร็จเธอไปช้อปปิ้ง ไม่เคยหยุดไม่เคยหย่อน เพราะเธอต้องรีบไปซื้อของไปหาลูกสาว จะหอบความสุขไปฝากลูก ลูกที่กตัญญูกับเรามากๆเลยอะที่หาข้อมูลให้แม่ที่ทำสวย
ค่ะ ค่ะ
จะไปขอบคุณลูกว่ายังไง สมมติว่าลูกยังอยู่ตรงนี้
ต้องบอกว่าขอบคุณมากที่หาสิ่งดี ๆ ให้แม่
ให้แม่เป็นการตอบแทนพระคุณแม่แล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ อยากจะขอบคุณใครอีกคะ
ขอบคุณดอกเตอร์
<laughs>
<chuckles>
เอากันซึ่งๆหน้าเลยนะเนี่ย
ค่ะ ขอบคุณดอกเตอร์
ที่บีครั้งนี้นะคะ ดึงหน้า 3 ส่วนไปนะคะ แล้วก็เก็บหางตา
ค่ะ
เก็บรอยตีนกาไป ที่สำคัญเราดูดไขมันคอ เหนียง ดึงต้นคอบนให้ แบบนี้เลยค่ะ แป๊บเดียวทีเดียว 3-4 ชั่วโมงเสร็จเรียบร้อยจริงไหมคะ
ค่ะ จริงค่ะ
บอกอะไรดีคะพี่บี อะไรดี
บอกลาแก้มที่หย่อนคล้อย บอกลาเหนียงที่เยอะมาก
อ๋อ ร่องแก้มที่ลึกมากโหเนี่ยปล่อยให้ลึกปัญหาลึกนะคะ
ร่องแก้มที่ลึก
นี่ถ้าเกิดทำตั้งแต่อายุ 40 รับรองไม่เหลือเลย เนียนกริบกริบเลย
ร่องน้ำหมากหาย
ร่องน้ำหมากหายไปถูกไหม
<chuckles> ใช่
<laughs> รู้ตัวนะคะว่าตัวเองแก่อะไรบ้าง
<chuckles> ใช่ ๆ
บายบาย คนที่หมดโอกาสที่บอกให้สามีเป็นคนที่เหนือกว่าชีวิตตัวเองและลูกๆ
บ๊ายบายค่ะ
ลูกกับสามีเนี่ยขัดขวางความสุขปิดโอกาสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ลาคนเหล่านั้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องเจอกับเราเนาะ เพราะว่าเราหนีสามีมาทำไง
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
<laughs>